สวัสดีชาว THE KOP ทุกท่านด้วยนะครับ ช่วงนี้เนี่ยสาวกชาว THE KOP อาจจะรู้สึกใจหายนะครับเกี่ยวกับอนาคตของมาเน่และก็ซาร่านะครับมากกว่าการเสริมทัพครั้งใหม่นะครับแต่สิ่งเหล่านี้คือวิถีฟุตบอลนะครับเมื่อถึงเวลาที่ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงก็ไม่สามารถห้ามกันได้นะครับฉะนั้นเนี่ยเจอร์เก้นคล็อปจึงจำเป็นต้องเตรียมทางหนีทีไล่นะครับเอาไว้ทันทีเมื่อช่วงเวลาแบบนั้นเนี่ยมาถึงนะครับด้วยเหตุนี้จึงทำให้มีข่าวลือนะครับออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยแสดงความสนใจนักเตะฝีเท้าฉมังหลายคนนะครับปัจจุบันนี้มี 6 แข้งนะครับที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับลิเวอร์พูลแล้วผู้เล่นเหล่านั้นเป็นใครครับมีโอกาสที่จะได้มาเล่นให้กับหงแดงมากน้อยแค่ไหนนะครับลองไปพิจารณากันดูได้เลยนะครับคนแรกนะครับดาร์วินนูนเยสครับสำหรับดาร์วินนูนเยสเนี่ยถือเป็นหนึ่งในกองหน้าฟอร์มร้อนแรงในวงการลูกหนังยุโรปเลยนะครับตัวเขาเองเนี่ยระเบิดฟอร์มอันสุดยอดนะครับซัดไปถึง 34 ประตูนะครับจากการลงเล่นแค่ 11 เกมนะครับในทุกรายการเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับพร้อมกับนำเบนฟิก้านะครับทะลุเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกด้วยนะครับจำนวนประตูที่ดาวเตะชาวอุรุกวัยนะครับยิงได้นั้นรวม 2 ลูกที่เขาซัดใส่ลิเวอร์พูลนะครับในทัวร์นาเมนต์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับโดยผลงานของเขาเนี่ยทำให้สโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพร้อมทุ่ม 68 ล้านปอนด์นะครับเพื่อดึงตัวมาเสริมทัพนะครับศักยภาพของนูนเยสนะครับน่าจะเหมาะสมลงตัวอย่างที่สุดนะครับในการมาทดแทนของมาเน่นะครับเนื่องจากนักเตะมีความสามารถในการเล่นได้หลากหลายตำแหน่งนะครับในแนวรุกฉะนั้นหากดาวเตะชาวเซเนกัลย้ายไปจริงๆนะครับการได้นูนเยสมาร่วมทัพน่าจะไม่ทำให้ทีมต้องเจอผลกระทบอะไรเลยนะครับคนที่2นะครับนิโคโล บาเลล่านะครับนิโคโล บาเลล่าสไตล์อินเตอร์มิลานเนี่ยพลาดการลงสนามให้กับทัพงูใหญ่ในเกมกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเพียงแค่ 2 แมตช์เท่านั้นเองนะครับในช่วง 2 ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับพร้อมกับช่วยต้นสังกัดนะครับคว้าสคูเดโตและตามไปด้วยโคปาอิตาเลียนะครับกองกลางทีมชาติอิตาลีนะครับเคยมีข่าวพัวพันกับลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครั้งแรกเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับแต่ตัวนักเตะเองเนี่ยมีค่าตัวค่อนข้างสูงครับประมาณ 60 ล้านปอนด์นะครับเพราะเจ้าตัวเนี่ยมีสัญญาอยู่จนถึงปี 2026 เลยนะครับปัจจุบันเนี่ยหงแดงเนี่ยมีตัวเลือกในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางหลายคนนะครับล่าสุดเนี่ยเจมส์มิลเนอร์ก็เพิ่งต่อสัญญาใหม่นะครับฉะนั้นเนี่ยคล็อปก็ต้องการกองกลางมาเพิ่มเพื่อให้เกิดการแข่งขันภายในทีมมากยิ่งขึ้นนะครับคนที่3นะครับ คาวินฟิลิป ในส่วนของคาวินฟิลิปนะครับเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยก็เพิ่งกลับมาลงสนามให้กับลีดยูไนเต็ดและก็ทีมชาติอังกฤษนะครับหลังจากเข้ารับการผ่าตัดกล้ามเนื้อหลังหัวเข่าเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับและปัจจุบันเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยมีข่าวพัวพันเรื่องการย้ายทีมอย่างต่อเนื่องนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเคยตกเป็นข่าวว่าพร้อมยื่นข้อเสนอนะครับกับนักเตะมาแล้วนะครับขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยก็ต้องการฟิลิปเพื่อเป็นออปชั่นใหม่ในแดนกลางของพวกเขาด้วยเช่นกันครับสำหรับค่าตัวของคาวินเนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าน่าจะมีมูลค่าประมาณ 60 ล้านปอนด์นะครับเนื่องจากสัญญาปัจจุบันของเขาจะอยู่จนถึงช่วงปี 2024 นะครับคนที่4นะครับลาฟินยาแนวรุกตัวเก่งของลีดยูไนเต็ดนะครับมีข่าวกับสโมสรที่ได้โควต้าไปเล่นแชมเปี้ยนลีกหลังจากที่เขาตะบันประตูให้กับต้นสังกัดไปถึง 11 ลูกนะครับในเกมลีกสูงสุดเมืองผู้ดีนะครับเมื่อซีซั่นที่ผ่านมานะครับจนช่วยทีมรอดตกชั้นได้นะครับลาฟินยาเนี่ยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับจนทำให้ทัพยุงทองเนี่ยไม่ต้องร่วงไปเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับโดยตอนนี้ดาวเตะชาวบราซิเลียนนะครับวัย 25 ปีมีสัญญาจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2024 นะครับเกนจอห์นสันเนี่ยอดีตฟูลแบ็กของลิเวอร์พูลนะครับมั่นใจว่าแนวรุกทีมชาติบราซิลนะครับจะเฉิดฉายเป็นยอดนักเตะมากยิ่งขึ้นนะครับหากย้ายไปเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ที่สำคัญนะครับความเร็วและความคล่องตัวของเขาเนี่ยถือว่าเป็นตัวแทนของมาเน่ได้เช่นกันนะครับคนที่5ครับ แซดนาบี แซดนาบี้เนี่ยมีข่าวพัวพันว่าจะหวนกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งนะครับช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากนักเตะประสบความสำเร็จจนอิ่มตัวนะครับกับบาเยิร์นมิวนิกในช่วง 4 ปีที่ผ่านมานะครับล่าสุดก็ซัดไปอย่างน้อย 10 ลูกนะครับในลีกช่วยให้เสือใต้คว้าแชมป์ลีกด้วยนะครับกรณีที่มาเน่กำลังตกเป็นข่าวว่าจะย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นนะครับงานนี้หงแดงอาจจะมองว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่จะใช้ดาวเตะชาวเซเนกัลเนี่ยในการต่อรองเพื่อดึงแนวรุกทีมชาติเยอรมนีนะครับย้ายสลับขั้วมาอยู่ในแอนฟิลด์ก็ได้นะครับคนที่6นะครับคริสเตียนพูลิซิช ลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะทำเรื่องสุดเซอร์ไพรส์ได้นะครับเมื่อพวกเขาเนี่ยสนใจในตัวของคริสเตียนพูลิซิชนะครับแนวรุกสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับหลังมีข่าวว่าอยากได้ตัวมาแทนที่มาเน่ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับกองหน้าวัย 23 ปีนะครับทำผลงานได้อย่างโดดเด่นนะครับกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับแต่กลับไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้เลยนะครับกับการเล่นในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับส่งผลให้ตัวเขาเองเนี่ยมักจะโดน drop นะครับเป็นตัวสำรองอยู่บ่อยๆนะครับตอนนี้เนี่ยพูลิซิชเนี่ยจำเป็นต้องลงสนามอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อโอกาสในการติดทีมชาติสหรัฐนะครับไปลุยศึกฟุตบอลโลก 2022 นะครับขณะที่เชลซีเนี่ยยังคงต้องการใช้งานนักเตะอยู่นะครับดังนั้นคงยากที่จะปล่อยตัวเขาออกไปนะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือ 6 นักเตะนะครับที่มีข่าวพัวพันกับทีมลิเวอร์พูลอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง THE KOP ด้วยนะครับ